จ้า งานเหลืองจันทร์จ้า สวยไหม ค่ะ ใครอยากมาก็มานะคะ จันทบุรี สวยสวย มาเลยค่ะ มีทุกสีจ้ะ มีทุกสี สีนี้ก็สวย นี่ก็สวย จ้า สวยมากมาก สวยมากมากจ้า สีนี้ก็สวยมากๆ นี่ค่ะ จันทบุรีนะคะ ใครอยากมาก็มาเลยนะจ๊ะ นี่จ้า นะคะ สวยมาก
เดี๋ยวพวกกล้องไง
ๆ ของเขา เขาเขาเก่งกว่า ค่ะ สวย สวยมากๆเลย คนถ่ายก็สวยนะคะ <laughs>
ได้มือไปแล้ว
คนถ่าย คนถ่ายก็สวยนะจ๊ะ ค่ะ คนถ่ายก็สวยนะจ๊ะ หน้าไม่ดำ หน้าใสปริ้งเลยเห็นไหม ไปใส่ล่ะ อายันน่ะ ตรงนี้ก็มีนะคะ เหลืองจันทร์จ้า นี่ กับข้าวมดแกง ต่างประเทศ สวยๆทั้งนั้นเลย จ้า ที่จันทบุรีนะคะ คนสวยทั้งนั้นเลย ถ้าอยากมาเที่ยวก็มานะคะ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งค่ะ เปิดพร้อมกันกับเขาคิชฌกูฏจ้า เปิดพร้อมกันกับเขาคิชฌกูฏ ค่ะ เขาคิชฌกูฏก็เปิด มาเที่ยวเหลืองจันทร์แล้วก็ขึ้นเขาด้วยนะคะ หอมมาก อืม นี่แปลกๆ สวย หอมหอม อยากสัมผัสก็มานะคะ หอมมาก อยู่ใกล้ๆก็หอม เหลืองจันทร์จันทบุรีนะคะ คนถ่ายก็สวย คิดดูเอาเอง ไม่เคยถ่าย ไม่เคยเอาหน้าออกกล้องเลยนะ วันนี้เป็นวันแรก
ว่าน่ะอื่นมันบ่บ่บาง
โทษค่ะ จ้า เออ ไม่เคยเอาหน้าออกกล้องเลยนะคะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ จ้า สวยๆ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่จ้า